สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้ช่องดุษฎีชาแนล หาอยู่หากินครับวันนี้มา ทำบุญครับนี่มานมัสการ หลวงปู่ขาว วัดถ้ำกลองเพล หนองบัวลำพูนะครับ พาพี่น้องเบิ่งรอบๆครับบรรยากาศรอบๆบริเวณวัดถ้ำกลองเพลผู้ใดที่ อยากจะมาเที่ยวนะครับ มานมัสการมาร่วมทำบุญ มาไหว้หลวงปู่ขาวก็มาได้นะครับ อยู่ที่วัดถ้ำกลองเพล หนองบัวลำพูครับ สวยงามครับบรรยากาศร่มรื่น ครับบรรยากาศทางวัดขึ้นไปด้านบนก็เป็น ถ้ำเนาะเป็นถ้ำแล้วก็ สถานที่ปฏิบัติธรรม นะครับ ด้านบน สถานที่ปฏิบัติธรรมตรงนี้ก็เป็นจะมอง อ่า ไหว้พระ นั่งสมาธินะครับ พี่น้องมาเที่ยวได้ครับมาทำบุญได้ครับ ท่านใดที่ชมคลิปนี้ก็ นะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจนะครับพาพี่น้องมาเที่ยว มาร่วมทำบุญกันครับ บรรยากาศเย็นสบายครับ